สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องCarZoneWorldวันนี้เรามาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด จากแบรนด์ระดับตำนานที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อในวงการเครื่องจักรกลหนักอย่าง Caterpillar แต่ครั้งนี้พวกเขาได้ก้าวเข้าสู่โลกของรถกระบะอย่างเต็มตัวกับรุ่นที่ชื่อว่า 2026 Caterpillar Pickup 4WD รถกระบะที่ผสานพลัง และความแกร่งในแบบรถงานหนักเข้า กับความหรูหราและเทคโนโลยีแห่งอนาคต ดีไซน์ภายนอกของ Caterpillar Pickup 4WD ปี 2026 นั้น ต้องบอกเลยว่า ให้ความรู้สึกทรงพลังตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์เอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Caterpillar ที่มีโลโก้สีเหลืองทองสะดุดตาไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์เฉียบคมเพิ่มความดุดัน และความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างลงตัวตัวถังรถออกแบบ ด้วยโครงสร้างเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง ทนต่อแรงสั่นสะเทือน และแรงบิดได้ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับการลุยทุกสภาพถนน เส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบ ให้โค้งมนแต่ยังคงความบึกบึนด้านล่างของรถมีแผ่นกันกระแทก และระบบกันสะเทือนที่ยกสูงทำให้ขับขี่ได้มั่นใจในทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นโคลนหิน หรือทรายด้านท้ายมาพร้อมชุดไฟท้ายแบบเลดที่ส่องสว่างชัดเจน และฝาท้ายสามารถเปิดปิดได้หลายรูปแบบเพื่อรองรับการบรรทุกที่สะดวกมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วที่มาพร้อมยางออฟโรดคุณภาพสูง ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรง และพร้อมลุยทุกเมื่อระบบ 4WD ของ Caterpillar ตัวใหม่นี้สามารถเลือกโหมดการขับได้ถึง 6 แบบทั้งโหมด Normal Sport Mud Sand Snow และ Rock ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับตามสภาพถนนได้อย่างอิสระ เมื่อพูดถึงสมรรถนะต้องบอกเลยว่า Caterpillar ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล V8 ขนาด 4.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 480 แรงม้าแรงบิด 900 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดแบบใหม่ ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำระบบขับเคลื่อน4ล้อสามารถกระจายแรงบิดได้อย่างชาญฉลาดเพื่อให้รถยึดเกาะถนนได้อย่างดี เยี่ยมแม้ในสภาพทางสุดโหด ระบบเบรกแบบดิส4ล้อพร้อม ABS และระบบควบคุมการทรงตัวแบบอัจฉริยะช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกจังหวะของการขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางลาดชัน และระบบล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยให้รถผ่านเส้นทางสมบุกสมบันได้อย่างมั่นใจ ส่วนภายในของ Caterpillar Pickup 4WD นั้นบอกเลยว่าเหนือความคาดหมายจริงๆ เพราะไม่ใช่แค่กระบะที่แข็งแกร่ง แต่ภายในห้องโดยสารกลับหรูหรา และล้ำสมัยเกินกว่าจะเชื่อว่านี่คือรถกระบะ วัสดุทุกส่วนถูกเลือกอย่างประณีตหนังแท้คุณภาพสูงเบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้า พร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะจอแสดงผลขนาด 15 นิ้วแบบ Full HD ระบบสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็ว และมีจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้าเพิ่มความสะดวก และปลอดภัยในการใช้งาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหนังแท้ พร้อมระบบปรับไฟฟ้า และจดจำตำแหน่งคนขับเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสาร ได้เต็มที่ระบบเสียงรอบทิศทางจากโบสที่มาพร้อมลำโพงถึง 14 ตัวให้เสียงชัดลึก ในทุกระดับเพิ่มความหรูหรา และความสบายในทุกการเดินทาง ระบบปรับอากาศแบบ 4 โซน พร้อมฟิลเตอร์กรองอากาศ PM 2.5 และช่องระบายอากาศด้านหลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลังทำให้บรรยากาศภายในเย็นสบายทุกมุมการจัดวางภายในทั้งหมด ให้ความรู้สึกกว้างโล่งแต่ยังคงความเข้มแข็งตามสไตล์ Caterpillar ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อรถคันนี้มาพร้อมระบบ Caterpillar Smart Link ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างง่ายดาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่เข้าใจภาษาไทยเต็มรูปแบบกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดอัจฉริยะทำให้การขับในเมือง หรือที่แคบเป็นเรื่องง่าย ในส่วนของระบบความปลอดภัย Caterpillar ก็จะเต็มเหมือนกัน มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยรักษาเลน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารปลอดภัยสูงสุด เมื่อพูดถึงราคา Caterpillar Pickup 4WD 2026 เปิดตัวในตลาดยุโรป และอเมริกาเหนือในราคาเริ่มต้นประมาณ 78,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราว 2.8 ล้านบาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีความหรูหรา และสมรรถนะที่ได้รับ และหากนำเข้ามาขายในประเทศไทย ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 3.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริม และภาษีนำเข้าแต่สำหรับคนที่ชอบรถลุยๆแข็งแรงมีสไตล์ และพร้อมทำงานหนัก Caterpillar Pickup 4WD คันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Caterpillar Pickup 4WD ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหราอย่างลงตัวทั้งการออกแบบที่ดุดันสมรรถนะที่ทรงพลัง และภายในที่หรูหราเกินคาดใครที่มองหารถกระบะระดับพรีเมียมที่ขับได้ทั้งในเมือง และลุยนอกเมืองได้อย่างมั่นใจรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดจริง ๆ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่องCarZoneWorldของเราด้วยเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ